สวัสดีครับ RayongKoi Fish Farm ครับ ช้อนเอาเด็กๆนะครับ final check ต้องบอกว่า final check สำหรับงานอยุธยานะครับ สาม กันยายนเจอกันนะครับ อีกไม่กี่วันครับ เรามาดูว่าในชุดทั้งสี่ตัวนี้มีตัวไหนพร้อมบ้างที่จะออกงานอยุธยานะครับ เรามาดู ซันเก้นะครับซันเก้ตัวนี้เมื่อกี้ผมเช็คแล้วอยู่ที่ สามสิบสองเซนนะครับตัวนี้ลงรุ่น สามสิบห้า บี ยู แดงคุณภาพดีมากครับตัวนี้แดงฉ่ำหนานะครับเพื่อนดูนะครับ แล้วผิวพรรณบนลำตัวเนี่ยขาวสว่างสวยงามมาก มีเวลาประมาณสิบวันต้องเคลียร์ที่หัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าณเวลานี้ก็พร้อมแล้วนะครับพร้อมรบนะครับอยุธยา สามกันยายนเจอกันแน่นอนครับตัวนี้สามสิบห้า บี ยู ครับไดนิชินะครับตัวนี้ครับ คุณภาพดำเนี่ยยังไม่ finish ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ถือว่าพร้อม สำหรับสนามแข่งในรอบนี้เลยทีเดียวนะ อ่ามาดูตัวต่อไปครับ เบนิคุมงริวครับตัวนี้เช็คแล้วยี่สิบสี่เซนครับลงยี่สิบห้า บี ยู ตัวนี้ก็พร้อมครับ อ่าคุณภาพดำดีขึ้นเยอะนะครับแดงก็สว่างขึ้นดีมาก ผิวพรรณดี ยี่สิบสี่เซนครับลงยี่สิบห้า บี ยู เบนิคุมงริว เบนิคุมงริวเนี่ยจากมารุซากะนะครับ ส่วนซันเก้เนี่ยของไดนิชิครับไดนิชิ คุณภาพแดงเรื่องของ ไดนิชิไม่ต้องห่วงครับสบายใจได้ เงาวับนะครับแดงฉ่ำ อ่าตัวนี้มารุสกะอีกตัวหนึ่งพร้อมมากเช่นกันครับ ดอยสึครับโคกุ สามตอนนะครับขนาดยี่สิบสี่เซนนะครับ ลงยี่สิบห้า บี ยู ครับ ไซส์เท่ากันเลยครับกับเจ้าเบนิคุมงริวนะครับ มารุสกะทั้งคู่นะครับ อ่าตัวนี้มารุฮิเดะครับตัวนี้เช็คแล้วยี่สิบเจ็ดเซนนะครับมารุเต็งโคกุ ตัวนี้อาจจะต้องรอนาทีสุดท้ายเลยนะครับตัดสินใจว่าจะส่งหรือไม่ส่งนะครับ นี้ต้องเคลียร์เรื่องของผิวนิดนึงนะครับ แต่ body เนี่ยทรงพลังมากนะครับมารุเต็งโคกุ แต่ถ้าเคลียร์ผิวทันเนี่ยเจอกันแน่ครับสาม สามกันยายนนะตัวนี้ยี่สิบเจ็ดเซนนะครับถ้าลงก็สามสิบ บี ยู นะครับ อ่า ไปแน่ๆสามตัวนะครับ ซันเก้ ดอยโคกุ เบนิคุมงริวนะครับสามตัวนี้ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูเต็งโคกุเดี๋ยวลุ้นกันอีกทีครับ RayongKoi ครับขอบคุณครับ